M2M Foil เราได้พัฒนาระบบการให้บริการด้านการแพ็คบรรจุสินค้าแบบครบวงจร เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า เราให้ความสำคัญในมาตรฐานด้านความสะอาด ถูกหลักอนามัย เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณภาพของสินค้า M2M Foil เป็นบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซองบรรจุภัณฑ์ซองฟอยล์รายใหญ่ มีบริการเสริมมากมายอาทิเช่น งานพิมพ์สีระบบออฟเซ็ต งานพิมพ์สีระบบกราเวียร์ งานสกรีน งานพิมพ์สติกเกอร์ งานติดวาล์วลม ตลอดจนบริการแพ็คบรรจุสินค้าแบบครบวงจร หรือเรียกได้ว่า One Stop Shopping จบ ครบ ในที่เดียว เมื่อสั่งซื้อซองบรรจุภัณฑ์กับทาง M2M Foil จะมีฝ่ายขายผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำในเรื่องของซองบรรจุภัณฑ์ มีทีมกราฟิกมืออาชีพดูแลในเรื่องของการออกแบบ และในด้านการผลิต เรามีทีมงานฝ่ายผลิตที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีกำลังการผลิตที่มากเพียงพอในการแพ็คบรรจุสินค้า รวดเร็ว และได้มาตรฐาน เพราะทาง M2M Foil เรามีการควบคุมการผลิตที่ได้มาตรฐานอย่างเข้มงวด บริการแพ็คบรรจุสินค้าของทาง M2M Foil มีเครื่องจักรที่ทันสมัย มีทั้งระบบ semi-auto หรือ manual ระบบไนโตรเจน ระบบซีลสุญญากาศ รวมถึงระบบบรรจุครีม เพื่อรองรับต่อความหลากหลายของสินค้าของลูกค้า หลังจากแพ็คบรรจุเสร็จเรียบร้อย เราจะส่งไปยังฝ่ายจัดสินค้าเพื่อแพ็คสินค้าลงกล่องเข้าสต็อก พร้อมจัดส่งให้กับลูกค้า ในกระบวนการแพ็คบรรจุ เรามีทีมงานคุณภาพที่คอยตรวจสอบคุณภาพสินค้า ไม่ให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมสภาพ เพราะเรามีคลังเก็บสินค้าที่มีมาตรฐาน เพื่อรักษาคุณภาพสินค้าของลูกค้า มีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างเหมาะสมสำหรับสินค้าแต่ละประเภท เพื่อไม่ให้สินค้าของลูกค้าเกิดความเสียหาย นอกจากบริการแพ็คบรรจุสินค้า เรายังมีบริการรับติดสติกเกอร์แบรนด์สินค้า และรับตอกตราวันที่ผลิตและวันหมดอายุลงบนสินค้าให้กับลูกค้าอีกด้วย M2M Foil พร้อมให้บริการแพ็คบรรจุสินค้าแบบครบวงจร โดยมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญและกำลังในการผลิตพร้อมทุกด้าน เรามีเครื่องมือที่ได้มาตรฐานและทันสมัย M2M Foil มีการควบคุมมาตรฐานกระบวนการการผลิตในทุกขั้นตอน ลูกค้ามั่นใจได้เลยในเรื่องของความสะอาด ถูกหลักอนามัย ใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อลูกค้าและผู้บริโภค ถูกและดีมีที่ M2M Foil เท่านั้นนะคะ